นะคะต้อเนื้อก็คือ เยื่อบุตาที่มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ส่วนใหญ่ก็จะเกิดในคนที่สัมผัสไอแดดนะคะรังสีอุลตราไวโอเลตอย่างคนที่ทำงานกลางแจ้ง ซึ่งมันเป็นโรคที่ค่อนข้างพบบ่อยในคนไทย จริงๆไม่ใช่คนไทยอย่างเดียว เป็นคนที่อยู่ในแถบเส้นศูนย์สูตรคือแถบโซนร้อนอย่างแถวบ้านเรานะคะ มาเลอินโด ฟิลิปปินส์ หลักๆก็คือการโดนแสงแดดนะคะ เพราะว่าแสงอุลตราไวโอเลตในแดดโดยเฉพาะช่วงตั้งแต่ประมาณ 10 โมงเช้าถึงบ่าย 3เนี่ยของเมืองไทยรวมทั้งประเทศในเขตร้อนทั้งหมดเนี่ยมันค่อนข้างแรง ทีนี้สาเหตุอื่นๆที่เจอเนี่ยก็คืออย่างเช่นออกบ้านโต้แดดโต้ลมโดนฝุ่นตลอด พวกนี้จะทำให้มีการระคายเคืองเรื้อรัง ก็จะมีการอักเสบของตัวเยื่อบุตา ถ้าเราเปิดตาตัวเองปุ๊บดูในกระจกนะคะ เราก็จะเห็นว่าคนที่เริ่มเป็นมันจะมีจุดเหลืองๆขาวๆนูนๆอยู่ตรงบริเวณเยื่อบุตา เราเรียกว่าเยื่อบุตาก็คือส่วนที่เราเห็นเป็นสีขาวๆนะคะ ตรงตำแหน่งหัวตากับหางตา หรือว่าถ้าเทียบเป็นนาฬิกาเราอาจจะเรียกว่าตำแหน่ง3นาฬิกา9นาฬิกา ทีนี้เมื่อไหร่ที่เราดูตาในกระจก แล้วก็จะดูว่าเห็นชัดเห็นไม่ชัดก็เทียบกันสองข้างว่ามันมัวหรือไม่มัว ถ้าเราเป็นแรกๆเราไม่เคยสังเกตตัวเอง ก็จะมีตั้งแต่ตอนที่มันเล็กๆนะคะ มันก็เหมือนกับมันยังเล็กอยู่ มันไม่มีอาการ ทีนี้ถ้าเมื่อไหร่มันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆจนเข้าตาดำ อันนี้เห็นชัดแล้ว เราจะเห็นมันว่าเป็นเหมือนกับแผ่น เหมือนกับมีอะไรสักแผ่นหนึ่งเข้ามาอยู่ตรงขอบตาดำ หรือบางคนที่เป็นเยอะก็คือจะเข้าไปกลางตาดำเห็นเป็นเนื้อเหลืองๆ หรือแดงๆนะคะ เป็นรูปสามเหลี่ยม มันก็จะเหมือนเวลาเรากระพริบตาแล้วมันก็จะมีอะไรไปขวางๆอยู่ พวกนี้ก็จะเริ่มมีการอักเสบ การระคายเคือง อาจจะรู้สึกเหมือนมันไม่สบายตา มันเคืองตา ทั้งต้อเนื้อทั้งต้อลมนะคะ 1คือไม่ใช่เนื้อร้าย ไม่ใช่มะเร็งแน่นอน ถ้าเป็นต้อเนื้อกับต้อลมน้อยๆนะคะ เราไม่แนะนำให้ทำอะไรนอกจากใส่แว่น ยกเว้นถ้าระคายเคืองตาก็หยอดเป็นกลุ่มน้ำตาเทียม เพื่อลดอาการระคายเคือง แต่เราจะผ่าตัดก็ต้องมีข้อบ่งชี้ สมมติว่าเราคิดว่าโอ๊ยปล่อยให้มันใหญ่ก่อน แล้วเราค่อยทำอะไรกับมันทีเดียว อันนี้อาจจะเข้าใจผิด เพราะว่า 1 ก็คือสาเหตุของมันหลักๆ ก็คือการระคายเคืองนะคะ กับแสงอุลตราไวโอเลตเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติเราไม่ป้องกัน แปลว่าเมื่อไหร่ที่เราผ่าตัดไปแล้ว เราไม่ป้องกัน ต้อมันก็งอกขึ้นมาอีกนะคะ อันนี้ถึงเรียกว่ารักษาหายไม่ขาด ก็คือต้องใส่แว่นตลอดชีวิตเวลาออกข้างนอก เวลาที่เราลอกต้อเนื้อไปแล้ว โอกาสจะกลับมาเป็นซ้ำเนี่ยขึ้นอยู่กับพฤติกรรมการดูแลตัวเองของเราและถ้าเราไม่ใส่แว่นตลอด คนที่เป็นแล้วก็มักจะเป็นอีก โอกาสจะกลับเป็นซ้ำหลังผ่าตัดครั้งแรกก็คือประมาณ 10-20% แปลว่าอะไร แปลว่าสมมติหมอลอกไป100คนก็จะมี 20 คนที่กลับมาเป็น เพราะไม่ดูแลตัวเองเรื่องการใส่แว่น อันนี้ขึ้นกับการดูแลตัวเองอย่างเดียวเลยนะคะ แล้วก็ไม่ให้ตาระคายเคืองถ้าเมื่อไหร่รู้สึกเคืองตาเนี่ยตัวน้ำตาเทียมหยอดได้ปลอดภัยนะคะ แต่ว่ายาตัวอื่นอย่าง ยาลดการอักเสบบางตัวที่ซื้อจากร้านก็ต้องระวัง เพราะว่ายาบางตัวเนี่ยมันมีส่วนผสมของสารที่เป็นสเตียรอยด์ถ้าเราหยอดสเตียรอยด์นานๆมันมีโอกาสที่จะทำให้เกิดต้อกระจกหรือต้อหินตามมาได้ เพราะฉะนั้นพวกนี้ก็คือต้องใช้ในความดูแลของแพทย์เท่านั้น ดูแลดวงตาก็ง่ายๆ 1. ดูตัวเองก็ลองปิดตาดูสองข้างเทียบกัน คนปกติถ้าสายตาสั้นเราก็จะรู้เราแบบมัวพอๆกัน แต่ถ้ามีข้างใดข้างหนึ่งที่มัวมากกว่า อันนี้ต้องรีบตรวจแหละค่ะ แล้วก็ในปัจจุบันแนะนำว่าคนอายุเกิน 40 ก็คือควรจะพบแพทย์ตรวจตาอย่างน้อยปีละครั้ง ต้อเนื้อต้อลมเนี่ยมันเป็นเรื่องใกล้ตัว เพราะว่าจริงๆแล้วเราทุกคนออกจากบ้านตลอด ความเสี่ยงในการเจอแสงแดด เจอลม เจอฝุ่นยิ่งเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือต้องใส่แว่นกันแดด นะคะแว่นกันแดดบางคนบอกโอ้โหซื้อดำมืดเลยไม่จำเป็น ก็แว่นกันแดดเอาแบบที่พอสมควรจริงๆแล้วเป็นพลาสติกธรรมดาก็กรองแสงได้ค่อนข้างเยอะแล้ว ทีนี้ถ้าทำงานหน้าคอมพิวเตอร์นานๆก็ปวดตาก็สักชั่วโมง2ชั่วโมงหลับตาพักทีหนึ่งนะคะแล้วก็ถ้าแสบเคืองก็หยอดเป็นกลุ่มน้ำตาเทียม อันนี้หมายถึงว่าคนที่เล่นเกมเล่นแท็บเล็ตอะไรเยอะๆด้วย แล้วก็ในเด็กเล็กนะพยายามไม่ให้ดูแท็บเล็ตเล่นเกมอะไรเยอะๆ เพราะอันนี้จะทำให้เกิดสายตาสั้นได้มากขึ้น เขาวิจัยกันมาแล้วว่าในเด็กเล็กที่แบบเพ่งดูใกล้ๆนานๆ พวกนี้จะทำให้มีสายตาสั้นเยอะขึ้น